สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยระเบิด OFFICIAL นะผมบรรยากาศช่วงแลงๆครับ 5 โมงแลงครับ ลูกเต้าบ่ทันได้ซ้อมพี่น้อง พักนะครับ รวมกันอีกทีคือ6 โมงเย็นนะครับ พรุ่งนี้ก็จะแจกกลอนลำแล้วนะครับ เอาผู้ใดสิได้รับบทใดก็รอติดตาม จำปาสี่ต้น เนื้อเรื่องเข้มข้นมากครับพี่น้อง กานต์ชัยกะลุ้นคือกันสิได้รับบทใด โอกเอยกำลังอ่ะ ลุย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 กำลังโซกันพี่น้องโอ้ยแก้ว แก้ว ฮะ โอ้ แก้ว แจ๋ว โอ้โอ้โอ้มาดูกับข้าวอีกแล้วห่าแดกดากพ้อกันอยู่นี่ละห้าหมดมืออุ้ยวันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราเนื้อนะครับ โอ้ผัดผักเนื้อนะครับ ยอดครับบรรยากาศสดๆนะครับดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับนี่น่าจะเป็นผัดผักนะครับนั่นไงผัดผัก
พอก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 
ฮะ
พอก
พอก
พอกพอกกับพริกอันเดียวกัน
นอนพักผ่อนนะครับช่วงนี้นอนพักผ่อน บางคนก็ทำหัวทำอะไรนะครับ สุดยอดครับ จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมันอะไรนะคะหก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่า
สุดยอดอาหารแลงครับ อันนี้น้ำตาลนะครับ น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ
จองตัวก็ท่านเต็มวัน
โอ้ยมีการตวงนะครับ อุ้ยนิดเดียว
ไม่ใส่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยใส่อีกรอบจ้า
ไม่ใส่
แมงวัน
อาจารย์เนาะเดินตามหลังอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว
โอ้ยสิมาย่างนำหยัง มื้อนี้ถ่ายได้4-5คลิปหนึ่ง เมื่อย ขี้คร้านนี่มาเบิ่งเด็กน้อยนี่มา อยู่เป็นกุ้มเป็นโงนครับ
ไปกดหยุดไปแต่ยังไหนคนลืมกด
เอา
เดินนาทีเดียว ค่อยลืมกดเดิน
เป็นเรื่อย เป็นเรื่อยอยู่
โอ้
เป็นเรื่อยอยู่
สมองไปแล้วไป
สมองเบลอแล้ว ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้พักนะครับผม สมองเบลอ โอ้พอหยุดมาแล้วพอหยุดมาแล้ว สวัสดี สมองเบลอ เจอกัน เดี๋ยวก็ซ้อมต่อนะครับ กระทันหัน เข้าคัน หัวใจวายบ่โดนก็ตาย บ่นานก็คงสิ้นใจ ไว้ ขาดใจ สวัสดีครับ โอ้ย
ย้ายจากพุ่นย้ายมาพี้
เออ
เด็กน้อยเขาเฮ็ดอิหยังอยู่เด็กน้อย
เขาพักเขาสิซ้อมประมาณ6 โมง
อืม
6 โมง
ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้ว
แม่น ช่วงนี้เราก็
ก็สิได้เวลาแล้ว จักหน่อยเราก็ไปพักผ่อน
แม่นได้เวลาพักผ่อนแล้ว
ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
อืม
เอาทางพุ่นเป็นจั่งใดสร้างเข้าบ่มื้อนี้
โอ้ยเขามูลค่าแล้วหมดแล้วดิเขารอแค่อิฐ
ติ
ตีกำแพงขึ้นนะ
เออ
เขามุงแล้วหมดแล้วเด้น่ะ บ่ได้ให้บอกบักใหญ่นี่
มื้อนี้สร้างเขาบ่มื้อนี้
เขา ข้อยสิไปติดต่อให้เขาไปเฮ็ดอยู่สวนข้อยอยู่
อืม
คุยราคากันอยู่ หาเงินก่อนข้อยว่า
อืม โอ้บ่หาเงินก่อนแล้วก็ฮอดเครื่องล้านพุ่น
ครับพี่น้องครับบรรยากาศ โอ้ย 600,000 พู้น
โอ้เราสิหาไสล่ะจั่งสิได้ง่ายๆ
จักบ่ได้นั่นล่ะ
หาเงิน3 ปีแล้วบ่ทันได้พอ <laughs>
อันนี้พอแต่ได้กินได้อยาก
เออ หา3 ปีแล้วบัดนี้
พี่น้องครับ อ้าว คุณพ่อสวัสดีครับ
เรามาอยู่นี่หลายมื้อแล้ว
โอ้ เราอยู่นี่ตลอดเด้อพ่อเรา
มันยิ้มเปยเปยสิเฮ็ดหยัง
โดมแล้วล่ะบ่รึเลาเสียฮึแล้วเดะเนาะ
ไส
โดมแล้วเด้อเนาะ
แล้วแล้วแต่ว่าทันมียื่น
บ้านหลังนั้นก็แล้วเดะเนาะ บ้านใหญ่ก็แล้วเนาะ
หลังนั้นแล้วแล้วเราขึ้นได้ขึ้นอยู่เด้
อื
เราได้ขึ้นบ้านหลังนั้นอยู่
ม อือ ๆ ๆ
ขึ้นบ้านหลังนั้นโดมนี่ก็แล้วแล้ว บ่อน เราบ่เห็นตั้งแต่นี้เราบ่เห็นตั้งแต่อ้อม
แต่ ปีกมานี่เนาะ ก็อ้อมกำแพงนี่เนาะ
แม่นหลังนั้นก็แล้วแล้ว
อืม แล้วก็ยังมาเก็บไม้เก็บหยังอยู่
ครัวก็เรียบร้อย เรามานอนกันอยู่ครัวน่ะ
เดี๋ยวก็ซ้อมต่อนะครับ แม่ติ่งเขามุงแล้วเด้อ เจ้าไปถ่ายแล้วพู้น พู้น
ผู้ชายเพิ่นก็สิเบิ่ง
อ๋อแม่นอิหยังนางนั่นคาบหยังมาบัดนี้ไปคาบหยังมาบัดเนี่ย
ฮึ
ผู้ชายเพิ่นสิเบิ่งให้เราบ่
ฮะ
จัก ถ่ายไปซั้นล่ะ เบิ่งบ่เบิ่งก็
คาบหยังมา
บ่เบิ่งก็ถ่ายตาม ตามหน้าที่ไปซั้นล่ะ
คันมันงัวนี่ราคาแพงเลยเนี่ย
แต่มารยาทอะ
ฮะ
สีมัน
<laughs> สี
คันมันงัวนี่งัวเป็นราคาแล้วนี่สีมัน
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
เราสิถ่ายหยังก็เลยว่า